แจ็คแฟนฉันทำเซอร์ไพรส์เปิดตัวแฟนใหม่เป็นของขวัญปีใหม่ ที่ก่อนหน้านี้ทางด้านหนุ่มแจ็คเฉลิมพล ทิฆัมพรธีรวงศ์หรือแจ็คแฟนฉันที่ออกมาโพสต์อินสตาแกรมเผยว่าได้เลิกรากับแฟนสาวนอกวงการ อย่างคุณัญญาแล้ว ได้จบความสัมพันธ์รัก 6 ปีของทั้งคู่ไปอย่างน่าเสียดาย ซึ่งทางด้านหนุ่มแจ็คก็ได้ครองโสดมาพักใหญ่ และไม่มีวี่แววที่จะเปิดตัวสาวคนใหม่ให้ได้เห็น โดยในวันนี้วันที่ 10 พฤศจิกายน แจ็คแฟนฉันได้ออกมาเผยภาพสุดแฮปปี้คู่กับสาวสวยคนหนึ่งเจ้าของรอยยิ้มสดใส ยิ้มตาสละอิ พร้อมแคปชั่นเปิดตัวสั้นๆ แต่ชัดเจนว่ารักแฟนนะครับ ของขวัญปีใหม่ของผม งานนี้ก็มีเพื่อนๆดาราและแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์กันรัวๆ ทั้งแสดงความยินดีกับรักครั้งใหม่ของแจ็คแฟนฉัน บ้างก็ตกใจกับการเปิดตัวในครั้งนี้ ขณะที่หลายคนก็ชมว่าแฟนน่ารักมาก เมื่อตามไปส่องไอจีของฝ่ายหญิง ก็พบว่าช่วงก่อนหน้านี้แจ็คแฟนฉันมีไปตามกดไลค์และคอมเมนต์จีบเธอคนนี้อยู่หลายโพสต์ มีหยอดว่าจีบได้ไหม และบอกว่ากลัวจีบไม่ติดอีกด้วย ก่อนที่จะมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการต้อนรับปีใหม่ที่จะมาถึงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ ทีมงานก็ขอแสดงความยินดีกับคุณแจ็คแฟนฉันด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวค่ะ